อินสาริน พระเอกหนุ่มที่หลายคนเรียก ลูกรักพระเจ้า เปิด part ของชีวิตการเป็นคนสาธารณะ ถูกวิจารณ์แง่ลบในโซเชียลช็อกจนหมดแรง ยึดข้อคิดพระพุทธเจ้ายังโดนด่าแล้วนับภาษาอะไรกับเราคนธรรมดาอย่างเราจะไม่โดน พระเอกหนุ่มหน้าใสอินสารินรณเกียรติจากหนุ่ม cute boy ที่โดดเด่นในรั้วมหาวิทยาลัย สู่นักแสดงและนักธุรกิจมากความสามารถ มาเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงเรื่องอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ครอบครัวการทำงานและความรัก ในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ทราบมาว่าอินเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป๊ะมากพอสมควร ประมาณหนึ่งครับ จะรู้สึกว่าอินสารินเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์เป็น product ที่เป็น entertainment คนก็จะ enjoy เราจากผมจากหน้าจากการแต่งตัว ก็อยากจะทำออกมาอย่างดีที่สุด การเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ คิดว่าบุคลิกของเรา หรือว่าตัวเราต้องมีหลาย layer ไหม ในความตั้งใจอินไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เราไม่ได้อยู่ดีๆ จากคนธรรมดาคนหนึ่งแล้ว วันพรุ่งนี้เรากลายเป็นคนมีชื่อเสียงโดยทันที มันจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆก้าวขึ้นบันได เพราะฉะนั้นอินจะมีความชินในการอยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลา เราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนของสาธารณะประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ทำอะไรในที่สาธารณะเราก็จะค่อนข้างระมัดระวังตัว ระวังในการพูดระวังในการเดินในการคิดต่างๆ อยู่แล้วโดยอัตโนมัติจากความเคยชิน ข่าวที่เกี่ยวข้อง ทิมพิธาเปิดใจความสัมพันธ์ต่ายชุติมาหลังมีกระแสลุ้นคืนดี คิมเบอร์ลี่อัปเดตงานแต่งเตรียมจัดงานสองประเทศสุดโรแมนติกปลายปีนี้ เจ้าขุนจักรพรรดิยกแม่ปิ่นคือที่สุดในโลกรับจอดดราม่ากระทบแบบไม่รู้ตัว ดังนั้นเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์คิดว่าเราจะเข้าวงการไหม คือต้องบอกว่าตอนที่เราอยู่ในสปอตไลท์ก็จะมีคนที่คอยชวนอินเข้าวงการอยู่ตลอดเวลา น่าจะตั้งแต่หมู่สามถึงปีสี่ถ้านับเวลาก็ เจ็ดถึงแปด ปีนะ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยากจะเป็นบุคคลสาธารณะ ไม่ได้อยากเป็นดาราลึกๆ ของอินเลยจะคิดว่าอาชีพของนักแสดงหรือดารามันเป็นอะไรที่ยาก แต่ก็ไม่ได้พูดออกมาในตอนนั้น คนอะไรต้องวางตัวดีเล่นละครต้องได้ร้องเพลงก็ต้องได้เต้นก็ต้องได้ ตอบคำถามนักข่าวก็ต้องดูฉลาดไปหมด สำหรับเราในตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นซูเปอร์แมนไปนิดหนึ่ง เราน่าจะทำไม่ไหวก็เลยบอกว่าผมไม่ได้อยากเป็นครับ จนกระทั่งจะจบปีสี่เป็นจุดที่คิดว่าถ้าเราจบปุ๊บแล้วจะต้องไปเป็นสถาปนิกงานตรงสาย อินน่าจะไม่มีโอกาสได้ลองในวงการบันเทิง เลยรู้สึกว่าลองดูแล้วกันไหนๆ ก็มีโอกาสเข้ามาตลอดเวลาในชีวิตนี้ ก็เลยตัดสินใจเลือกตอนนั้นก็จะเป็นงานฟุตบอลประเพณีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ปีสี่ตอนนั้นจะมีคนถือฟุตบอลกับคนถือธง น่าจะมีรูปออกไปแล้วก็มีผู้ใหญ่ของช่องต่างๆ โทรมาตอนนั้นเราก็เลยเลือกช่องสาม มีเรื่องรบกวนจิตใจไหมการเป็นคนวงการบันเทิง มีครับเยอะเหมือนกันอย่างที่บอกด้วยความที่เราเป็นเหมือนกึ่งกึ่งคนสาธารณะมาตั้งแต่ต้น มันก็จะมีคำพูดชื่นชมแล้วก็คำพูดที่เป็น negative ถึงตัวเราในโลกออนไลน์ต่างๆ บางทีก็มีเว็บไซต์ที่มีคนมาเล่ามาแชร์ แล้วก็มีคนเชื่อจนเป็นกระแส โดยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นความจริงเลยก็ช็อกไปเหมือนกันครับแล้วเราจะทำยังไงกลับไปในเมื่อมันไม่ใช่ตัวเราเลยโดนตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยแล้วครับแล้วด้วยนิสัยของอินเองเป็นคนไม่ค่อยตอบโต้คน คุณรับมือและเยียวยายังไงช็อกแล้วก็หมดแรงช่วงนั้นเป็นเหมือนซอมบี้เลยคือจริงๆเราก็ไม่อยากไปแคร์กับมันกลับบ้านก็ร้องไห้ก็ยังดีที่เรามีเพื่อนที่น่ารักเรามีครอบครัวที่ดีจนตัดสินใจไปปรึกษาพ่อกับแม่ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในชีวิตเราควรจะทำยังไงดีจำได้ว่าคุยกันสั้นมากแต่ happy มากป๊าป๊าให้ข้อคิดมาว่าขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนว่ายังโดนด่าเลยแล้วภาษาอะไรกับเราคนธรรมดาแค่นี้เหมือนเราเข้าใจปล่อยได้เลยทันทีเป็นความรักที่แข็งแรงที่สุดทำให้เรากลับมาได้ทันที เชื่อทุกอุปสรรคที่เข้ามาจะกล่าวและสอนเราเสมอ ใช่ครับมันก็คือข่าวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สอนอินเสมอจากวันนั้นอินจะไม่ว่าร้ายใครไม่พูดถึงใครลับหลังและจะไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินมาตั้งแต่ครั้งแรกก่อนที่จะใช้วิจารณญาณ สำคัญมากเพราะเราเจอมากับตัวแล้วก็อยากให้ทุกคนไม่ว่าจะรับอะไรเข้ามาในชีวิตลองคิดวิเคราะห์ดูก่อน อินกลายเป็นคนที่ให้โอกาสคนมากๆอย่างเช่นกับน้องๆในบริษัท อินสารินอายุน้อยร้อยโปรเจกต์จริงๆแล้วเป็น part ที่ไม่ค่อยได้แชร์แล้วคนก็ไม่ค่อยเห็นคนจะรู้จักเราใน part ของดาราใช่ไหมครับในด้านของธุรกิจต้องบอกว่ามันกินเปอร์เซ็นต์ในชีวิตของอินให้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรา keep ตัวเองเป็นนักธุรกิจไม่ใช่นักแสดงอินเข้าออฟฟิศเช้าแล้วก็ออกเย็นพร้อมกับทุกๆคนแล้วก็เข้าเจ็ดวันเป็นแบบนี้มา สองถึงสาม ปีแล้วครับเพียงแต่คนไม่ค่อยได้เห็นตรงนั้นเดือนหนึ่งจะออกมาเป็นนักแสดงแค่ สองถึงสาม วันสิ่งที่ทำเริ่มมาจากเราเป็นคนที่ชอบค้าขายแล้วก็พยายามจะดูเทรนด์ตลอดเวลาคือมีโปรเจกต์ในหัวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กพอจบมาก็ได้เอาสิ่งที่เราคิดมาทำเต็มที่ปัจจุบันก็มีทำอสังหาริมทรัพย์ต่อจากที่บ้าน community น้องใหม่ โอ ยู อาร์ เอส ร้านเบเกอรี่ฮอลิเดย์พาสทรีร้านเฮหมูกระทะแบรนด์เสื้อผ้าและเครื่องประดับ High Everyday มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่แฟนคนแรกตอนประถมครับช่วงป ศูนย์จุดห้า ป ศูนย์จุดหก ครับ คบกันประมาณ สองถึงสาม เดือนส่วนแฟนคนที่สองคบนานที่สุดเจอกันที่เรียนพิเศษครับช่วงหมู่สามหมู่สี่แล้วก็อยู่จนมาถึงมหาวิทยาลัยตอนนั้นความรักของคุณเป็นแบบไหนจะเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเป็นความรักแบบดิสนีย์อย่างวันครบรอบหนึ่งเดือนให้ดอกไม้ ให้แหวนเพชรค่อนข้างเต็มที่ในวัยที่ทำงานแล้วความรักเป็นแบบไหนปัจจุบัน status คือโสดครับแล้วก็โสดมาเป็นปีๆแล้วด้วยไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดอะไร แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงชีวิตที่ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องของความรักถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาตลอดเวลาแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องนั้นเท่าไหร่ แฟนคนล่าสุดตอนที่เรามีชื่อเสียงเราแบ่งเวลายังไงเพราะรู้สึกว่าคุณอินกับงานมาก น้อยลงไปตามสัดส่วนครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องงาน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดเรามีแฟนก็ต้องเป็น partner ที่เกื้อหนุนกันได้ในเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าเขาต้องรู้ว่าเราชอบทำงานเวลาจะคุยกับใครครอบครัวมีผลมากเลยนะครับคุณแม่จะดูก่อนจะสแกนให้ก่อนเรื่องพวกนี้เป็นอะไรที่ต้องปรึกษากันเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาก็จะมี vision ที่ดีกว่าเขาจะชอบบอกกับทุกคนว่าลูกเรายากนะหัวเราะทำแต่งานนะเรื่องเยอะนะไม่มีเวลาไหวเหรอจะได้ยินแม่บอกตลอดเขาไม่ได้ขู่นะเขาพูดจริงๆหรือแม้กระทั่งเพื่อนเวลาเจอแม่แม่ก็จะบอกขอบคุณมากเลยนะลูกที่เป็นเพื่อนกับลูกแม่เพราะเขาก็จะรู้ว่าเราค่อนข้างทำงานเยอะ